สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจค่ะ วันนี้วันพุธที่ 27 กุมภาพันธ์ 2556 นะคะ อยู่กับคุณวรรณเย็นบุตรค่ะ ดิฉันธนวรรณปัทโชติค่ะ
อย่างที่รายการเราเคยบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าถ้าเกิดไปจัดสัดส่วนว่าภาคส่วนไหนในระบบเศรษฐกิจของบ้านเราที่มีการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดกว่า 40% ครับก็จะเป็นการใช้ไฟฟ้าของภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็เลยมีการหารือร่วมกันนะครับระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับทางการนิคมอุตสาหกรรมเพื่อขอความร่วมมือให้โรงงานอุตสาหกรรมนั้นลดการใช้ไฟในช่วงวิกฤตติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
ก่อนหน้านี้ทางการไฟฟ้านะคะได้ขอความร่วมมือจากทางฝั่งของภาคเอกชนค่ะให้หยุดกำลังการผลิตแล้วก็เลื่อนกำลังการผลิตในช่วงวันที่ 5 เมษายนนะคะเพื่อที่จะป้องกันเหตุการณ์การใช้ไฟที่มีปริมาณพีคแล้วอาจจะไม่เพียงพอต่อปริมาณสำรองนะคะแต่ถ้ามาดูสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่าภาคเอกชนอาจไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องมีการเลื่อนออกไปเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ลดการใช้ไฟในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะคะของวันที่ 5 เมษายนเป็นลักษณะของการหลีกเลี่ยงการใช้ไฟก็คาดว่าน่าจะช่วยได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามยังคงจะต้องรอแผนทบทวนในหลายๆด้านนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ในฝั่งของภาคเอกชนได้มีการหารือร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาขอให้โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมลดใช้ไฟนะคะในช่วงเวลาที่พีคสุดๆเนี่ยคือวันที่ 5 เมษายนค่ะในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่าย3โมงนะคะแล้วก็น่าจะต้องลดนะคะไปต่อเนื่องถึงวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 เมษายนเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพม่าเขายังคงหยุดซ่อมแซมโรงก๊าซอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นแผนในเบื้องต้นยังไงก็ตามทางด้านของคุณธนาพุทธรังสีรองผู้ว่าการระบบส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็บอกเหมือนกันนะคะว่าหลังจากที่ได้มีการหารือกับทางด้านของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยช่วยกันระหว่างฝั่งภาคเอกชนกับฝั่งของภาคการไฟฟ้านะคะจะมีการจัดทำแผนลดการใช้ไฟฟ้าในนิคมอุตสาหกรรมในวันที่ 5 เมษายนโดยให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยคอยดูแลทุกภาคส่วนด้วยแล้วก็ร่วมมือกันกับภาคเอกชนด้วยเดี๋ยวเขาจะมีการรวบรวมข้อมูลความสามารถในการประหยัดไฟนะคะซึ่งทางภาคเอกชนเนี่ยเขาจะรวบรวมให้กับการไฟฟ้าก่อนวันที่ 14 มีนาคมค่ะเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการในช่วงที่พม่าหยุดจ่ายก๊าซนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็บอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะช่วยในลักษณะของการหลีกเลี่ยงการใช้ไฟนั่นเองช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามซึ่งเป็นช่วงที่มีการใช้ไฟสูงที่สุดนะคะแต่แค่แผนเดียวที่ให้เอกชนช่วยคงยังไม่เพียงพอถึงแม้ว่าภาคเอกชนจะใช้ไฟสูงสุด 40% ของประเทศเลยนะคะเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ใช้ไฟ มากที่สุดยังไงก็ตามทางด้านของการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีการเตรียมแผนสำรองเอาไว้โดยเฉพาะบางพื้นที่ที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องดับไฟถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆนะคะก็จะต้องดับไฟในภาคของครัวเรือนเป็นอันดับแรกนะคะส่วนภาคอุตสาหกรรมจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆเพราะว่าไม่อยากให้กระทบต่อกำลังการผลิตของบางอุตสาหกรรมที่เขาไฟดับไม่ได้จริงๆก็จะกระทบกับการทำธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะ เจอกับการดับไฟหากว่ากระแสไฟสำรองของประเทศไม่พอจริงๆแต่เขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นอันนี้เป็นการดับไฟแต่ว่าถ้าพูดถึงระหว่างทางในวันที่5เนี่ยจะมีกระแสไฟฟ้าตกบ้างไหมนะคะทางการไฟฟ้าเขาก็บอกนะว่าอันนี้ยอมรับนะคุณมนายว่าจะมีกระแสไฟฟ้าตกบ้างโดยเฉพาะบางพื้นที่นะคะ3จุดสำคัญก็คือลาดพร้าวบางกะปิแล้วก็รัชดาคาดว่าน่าจะมีบ้างเป็นลักษณะของกระแสไฟฟ้าตกเท่านั้นแต่ว่าไม่ใช่เป็นกระแสไฟฟ้าดับนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะส่วนการที่พม่าหยุดส่งก๊าซนั้นก็จะส่งผลกระทบกับโรงไฟฟ้าราชบุรีโรงไฟฟ้าพระนครเหนือแล้วก็พระนครใต้รวมไปถึงโรงไฟฟ้าวังน้อยโดยวันที่ 5 เมษายนจะมีการผลิตไฟฟ้า 27,000 เมกะวัตต์นะคะมีความต้องการใช้ทั้งหมด 26,300 เมกะวัตต์มีไฟสำรองไฟฟ้าประมาณ 700 เมกะวัตต์ซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีไฟฟ้าสำรองต่ำที่สุดนะคะส่วนพอผ่านวันที่ 5 ไปแล้วเนี่ยเราก็ยังคงจะต้องช่วยกันลดการใช้ไฟอย่างต่อเนื่องนะคะวันที่ 5 เป็นวันศุกร์วันที่ 6 วันที่ 7 เสาร์อาทิตย์ก็คาดว่าการเดินหน้าอุตสาหกรรมคงจะเบาๆแต่พอเปิดมาวันที่ 8 9 10 เป็นวันจันทร์อังคารพุธแล้วเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือกับบรรดานิคมอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะทั้ง 47 แห่งแล้วก็สถานการดำเนินงานต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการทั้งหมด 15 จังหวัดมีผู้ประกอบการ 4,000 รายเนี่ยใช้ไฟให้ลดน้อยลงให้ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ก็จะขอความร่วมมือต่อเนื่องวันที่ 5 เมษายนแล้วก็คาบเกี่ยวไปนะคะในวันที่ 8 ถึง 10 เมษายนนี้ด้วยนะคะ
ถามต่อไปว่าแล้ว 3 จุดที่มีโอกาสเสี่ยงว่าจะไฟตกเนี่ยนะครับมีนิคมอุตสาหกรรมไหนตั้งอยู่ ก็จะพบนะครับว่านิคมอุตสาหกรรมที่สุ่มเสี่ยงมากที่สุดกับการไฟตกหรือว่าไฟดับก็คือนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะครับท่านคงคุ้นเคยกับชื่อนี้ดีเพราะว่าช่วงสมัยน้ำท่วมก็เป็นหนึ่งในนิคมนะครับที่สามารถป้องกันน้ำท่วมเอาไว้ได้นิคมอุตสาหกรรมบางชันก็อยู่ในพื้นที่ของบางกะปินะครับมีโรงงานอยู่ 80 แห่งอุตสาหกรรมหลักของเขาในนิคมนี้ก็คืออุตสาหกรรมอาหารครับอย่างผู้ผลิตของฟาร์มเฮาส์ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะถือได้ว่าเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่อาจต้องมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเรื่องของไฟฟ้ามากเป็นพิเศษเพราะถ้าหากว่าเดินสายพานการผลิตแล้วไฟเกิดตกขึ้นมาสินค้าที่ผลิตล็อตนั้นก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานตามที่มีการกำหนดเอาไว้ ส่วนใครที่ต้องการทำธุรกรรมนะครับในช่วงของวันที่ 5 จนไปถึงวันที่ 14 เมษายนที่พม่าหยุดจ่ายก๊าซแล้วเป็นห่วงว่าจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้จนไปตื่นตูมมีการไปกดมีการไปถอนเงินสดออกมาเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะครับจากทางด้านของผู้ว่าการแบงก์ชาติดร.ประสาน ไตรรัตน์วรกุลว่าหลังจากทางแบงก์ชาติมีการไปหารือกับทางธนาคารพาณิชย์เรื่องของปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ ยืนยันนะครับว่าทางด้านของธนาคารพาณิชย์และก็ธนาคารของรัฐบ้านเราจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องของไฟฟ้าที่จะส่งผลต่อระบบการชำระเงินการเคลียร์ริ่งเช็ครวมไปถึงระบบการทำธุรกรรมต่างๆเพราะธนาคารต่างๆเขามีระบบสำรองไฟฟ้ารองรับเอาไว้หมดแล้วดังนั้นพี่น้องประชาชนครับท่านไม่ต้องห่วงจนไปถอนเงินสดมาเก็บสำรองเอาไว้นะฮะอย่างทางธนาคารไทยพาณิชย์เองเนี่ยผู้บริหารของเขารองผู้จัดการใหญ่คุณยนต์โภคทรัพย์ก็ยืนยันนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมมาแล้วแต่ปรากฏว่าธนาคารไทยพาณิชย์ก็สามารถให้บริการได้กรณีของไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันมีการเตรียมระบบไฟสำรองเอาไว้รวมถึงศูนย์ backup ข้อมูลด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องปั่นไฟเพราะฉะนั้นสาขาต่างๆจะยังคงสามารถให้บริการได้ตามปกติแน่นอน
ค่ะแล้วปกติแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีการรับซื้อไฟจากภาคเอกชนด้วยนะคุณโมไนแต่ปรากฏว่าจำนวนในการซื้อเนี่ยจะกำหนดเพดานไว้ที่
ใช่ฮะ
90 เมกะวัตต์ต่อวันเท่านั้น ล่าสุดคุณสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์นะคะผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบอกด้วยว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเชิญภาคเอกชนผู้ผลิตไฟรายใหญ่ผู้ผลิตไฟรายเล็กเนี่ยทั้งหมดเลยนะหารือร่วมกันหน่อยว่าตอนช่วงที่พม่าเนี่ยเขามีการหยุดปิดซ่อมแซมโรงก๊าซแล้วไม่สามารถที่จะส่งก๊าซมาให้ประเทศไทยผลิตกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ภาคเอกชนนั้นจะขายไฟได้มากกว่า 90 เมกะวัตต์ต่อวันเพราะว่าทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะรับซื้อไฟเพิ่มจากเอกชนจากเดิมที่ตั้งเพดานไว้ที่ 90 เมกะวัตต์ต่อวันตอนนี้อาจจะซื้อเพิ่มมากกว่า 90 เมกะวัตต์ต่อวันนะคะ แต่จะซื้อเฉพาะในช่วงวันที่ 5-14 เมษายนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคุยกับเอกชนว่าเอกชนรายไหนที่มีกำลังการผลิตเหลือบ้างทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะรับซื้อทั้งหมดเลยแล้วก็จะขอให้แต่ละรายเนี่ยช่วยแจ้งด้วยว่าจะสามารถขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยได้จำนวนเท่าไหร่นะคะอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแผนที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยเขากำลังทำอยู่อีกแผนหนึ่งก็คือการไปซื้อไฟมาสำรองเอาไว้ล่าสุดเนี่ยมีการเร่งเจรจากับประเทศมาเลเซียซื้อไฟฟ้าอีก300เมกะวัตต์นะคะหากซื้อได้ก็จะทำให้กำลังสำรองไฟฟ้าในวันที่ 5 เมษายนเนี่ยจากเดิมมี 700 เมกะวัตต์เพิ่มขึ้นเป็น 1,000 เมกะวัตต์นะคะจากที่ ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดแค่ 700 เมกะวัตต์แล้วก็หากภาคอุตสาหกรรมเนี่ย และภาคครัวเรือนลดการใช้ไฟฟ้าลงได้สักประมาณ 500 เมกะวัตต์เนี่ยก็จะทำให้ไฟสำรองเนี่ยกลับสู่มาตรฐาน คือมาตรฐานเนี่ยเขาจะต้องมีทุกวันเนี่ย 1,200 เมกะวัตต์
ฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเรามีแค่ 700 เมกะวัตต์ในวันที่ 5 เมษายน ซึ่งเป็นวันที่สำรองไฟฟ้าต่ำที่สุด เลยไปซื้อมีแผนจะไปซื้อจากมาเลเซียอีก 300 700 บวก 300 เป็น 1,000 เมกะวัตต์แล้วก็ยังไม่พอนะ เพราะว่าสำรองจริงๆ มาตรฐานอยู่ที่ 1,200 เมกะวัตต์นะคะ ก็อาจจะช่วยให้ภาคเอกชนเนี่ยขอร้องนะคะ ให้ช่วยกันลดการใช้ไฟภาคครัวเรือนด้วยรวมกันแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เพียงพอได้ อันนี้เป็นแผนนะคะ แล้วก็แผนในระยะยาวเนี่ยล่าสุดเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็มีการร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศลาวนะคะในการลงนามตั้งโรงไฟฟ้าน้ำเงียบ1นะคะซึ่งเป็นการร่วมกัน ทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ร่วมมือกับฝั่งของญี่ปุ่นนะคะบริษัทเคนไซของประเทศญี่ปุ่น ได้มีการร่วมมือกันพัฒนาโครงการตั้งแต่ในปี 2552 นะคะในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน โดยเป็นการร่วมทุนระหว่าง EGAT นะคะถือหุ้นหลายประเทศเลยทั้งสปป.ลาวนะคะรวมไปถึงฝั่งของญี่ปุ่นแล้วก็ทางการไฟฟ้าในการสร้างโครงการไฟฟ้าพลังน้ำเงียบ1ในสปป.ลาวโดยเป็นเขื่อนคอนกรีต บทสูง 148 เมตร ความจุอ่างเก็บน้ำใช้งาน 1,192 ล้านลูกบาศก์เมตร ขนาดกำลังการผลิตอยู่ที่ 289 เมกะวัตต์นะคะมูลค่า 27,000 ล้านบาท มีกำหนดการจ่ายไฟเข้าระบบเชิงพาณิชย์ในปี 2562 นั่นเอง ซึ่งการจัดตั้งโรงไฟฟ้าน้ำเงียบ1 Power เนี่ย ในระยะยาวนะคะคุณผู้ชม จะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้าของไทย แล้วก็เพิ่มศักยภาพให้กับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำให้ไทยมีแหล่งพลังงานที่สะอาด แล้วก็มีอัตราการรับซื้อในราคาที่คงที่เป็นระยะเวลานาน แต่ว่าจะสามารถจ่ายไฟเข้าระบบเชิงพาณิชย์ได้ในปี 2562 นะก็อีกหลายปีพอสมควร
กฟผ.ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันนะครับในการคิดอะไรเนี่ยระยะไกลระยะยาวจริงๆในการไปลงทุนในต่างประเทศเพื่อที่จะนำไฟฟ้าเข้ามาใช้ให้กับความต้องการในบ้านเรา ส่วนใครที่ไปมั่วนิ่มโยงเรื่องของการขาดแคลนไฟฟ้าแล้วเข้าไปสู่เรื่องของการขาดแคลนในส่วนของก๊าซหุงต้มด้วยก็มีคำยืนยันออกมาจากหลายองค์กรนะครับโดยเฉพาะทางกระทรวงที่รับผิดชอบทั้งกระทรวงพลังงานและก็กระทรวงพาณิชย์อย่างกระทรวงพลังงานเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าจะไม่เกิดการขาดแคลนขึ้นในส่วนของก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG แน่นอนส่วนทางด้านของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในครับท่านรองอธิบดีสันติชัยสารถวัลย์แพทย์นะครับก็บอกว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบดูแล้วตอนนี้ยังไม่พบนะครับการกักตุนหรือว่าการกระทำผิดเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกักตุนก๊าซหุงต้มเอาไว้แต่ขณะเดียวกันก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศออกไปตรวจอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้นด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสกักตุนหรือว่าปฏิเสธการขายรวมไปถึงการขายเกินราคา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่มีบางร้านค้าไปเรียกเก็บเงินมัดจำล่วงหน้าประมาณสัก 600 ถึง 1,000 บาท อันนี้ถามว่าทำได้หรือเปล่า ท่านรองตอบแบบนี้ครับว่าหากเป็นกรณีสมยอมกันทั้งสองฝ่าย คือผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยเห็นตรงกันจะถือว่าไม่ใช่ความผิดนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเป็นกรณีมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาเกินกว่าที่รัฐบาลมีการกำหนดเอาไว้ อันนี้เข้าข่ายว่าท่านค้ากำไรเกินควรและผิดกฎหมายทันที โดยตัวเลขที่มีการกำหนดเอาไว้ครับ อย่างเช่นแก๊สหุงต้มขนาด 4 กิโลกรัม ราคาถังหนึ่งจะตกอยู่ที่ 116 บาท บวกกับค่าบริการขนส่งอีก 10 บาท ก็จะกลายเป็น 126 บาท ส่วนถังขนาด 7 กิโลกรัมครับ ถังหนึ่งอยู่ที่ 160 บาท บวกค่าขนส่ง 5-10 บาทเข้าไป ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 170 บาท ก็ห้ามขายเกินนี้นะฮะ